ROV แฟนคลับตัวยง เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่า สี่หมื่นห้าพัน บาท เพียงโพสต์แสดงความรักต่อฮีโร่เด็กฝึกที่คุณชื่นชอบ ไม่ว่าจะเป็นการบอกรักสายเกมเมอร์
ยันคำเดิมว่า Capheny โนหนึ่ง
สายงานศิลปะ สายนักดนตรี
We will be just fine.
หรือสายฮา
คุณเล่นแครี่ ส่วนผมแคร์คุณ
เลือกโพสต์ลง Social Media ของคุณ เปิดสาธารณะแล้วติดแฮชแท็ก ROV แฟนคลับตัวยง พร้อมบอกเหตุผลที่คุณเชียร์เด็กฝึกคนนี้ พิเศษสุดเงินรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศ และรางวัลชมเชย เลือกรับสกิน Ultimate จำนวน สิบเจ็ด รางวัล มาร่วมแสดงความรักและส่งกำลังใจให้เด็กฝึกของคุณได้เดบิวต์เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ ROV กัน